ครับสวัสดีครับผมนายธเนศ สุวรรณนามนะครับชื่อเล่นชื่อเนศครับผมผมอาชีพรับถมดินถมถีนะครับหินดินทรายครับ ที่ผมเลือกใช้มิตซูไทรทันตอนเดียวโฟวินติดดั้มนะครับก็คือว่าหน้างานของผมมันเป็นหน้างานที่ว่ายากลำบากครับต้องใช้โฟวินเนื่องด้วยสมรรถนะของมิตซูนี่แน่นอนครับระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์แรงครับผมไว้ใจได้ที่ผมเคยบรรทุกหนักสุดนะครับบรรทุกดินครับผมประมาณสี่ตันซี่ก็คือว่าวิ่งล่างถนนได้สบายเลยครับพอให้เข้าไปเทในทีก็สบายมากเลยใส่เกียร์โฟวินมิตซูไทรทันนะครับใช้งานในบ้านพนีพื้นที่ลำบากเข้าสามารถไปได้เลยครับได้สบายมากๆระบบยกดั้มด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าใช้ไฮดรอลิกครับผม ที่ได้เลือกซื้อ รถจากมิตซูชูเกตนะครับผมได้เปิดเจอในเพจครับผมตอนนั้นผมกำลังห้ารถกระบะดำโฟวินยูซึ่งก็ได้ทักไปเจอเซลล์ผู้หญิงนะครับก็ให้คำตอบที่ว่าผมอยากรู้ได้ชัดเจนออกมากเลยครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อคันนี้ครับผมครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ว่าสนใจรถมิตซูนะครับผมแนะนำเลยครับมิตซูชูเกียรติสาขากระบี่ครับพนักงานเซลล์บริการอย่างเต็มที่เลยครับ ผมฝากธุรกิจของผมนะครับ รับทุ่มที่หินดินทรายรถกระบะดำนะครับติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก ธเนศ สุวรรณนามนะครับแล้วก็เบอร์โทรครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง เก้า หก หกขอบคุณมากครับ